สวัสดีค่ะ เช้านี้มาเก็บดอกจำปีหอมๆนะคะ เดี๋ยวจะไปถวายพระเนาะ ที่เหลือเก็บไม่ถึงนะคะ คือเยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาเก็บดอกจำปีนะคะ จำปีที่บ้านเนาะ ที่เหลือเก็บไม่ถึงนะคะ คือเยอะมากเลย ได้แค่นี้ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปถวายพระนะคะ อันนี้หลงตาค่ะบานเลย <laughs> คือใบเขาก็เยอะนะคะ เพราะว่าเราตัดกิ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเนาะให้น้ำ เพราะว่าจำปีเขาชอบน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ คือ 16 16 16 นะคะ เขาก็จะออกดอกแบบเต็มเลยนะคะ ให้ดูต้นกันเนาะ
ต้นนี้ คือตอนนี้ดอกเขาจะเป็นดอกตุ้มๆเยอะนะคะ แล้วก็ดอกที่บานก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งเนาะ เมื่อกี้พี่อ้อยก็ปีนขึ้นไป ไม่ได้ใช้บันไดนะคะ ตัดยอดเขานะคะ เพราะจริงๆเขาสูงมากๆเลย ตัดยอดเขาแล้วก็ให้เขาแตกเป็นพุ่มเนาะ เรายังเก็บง่ายหน่อยนะคะ เพราะปกติแล้วใช้บันไดตัวสูงสุดนะคะ ยังเก็บได้ไม่ถึงยอดเลยนะคะ เพราะเขาสูงมาก ยังมีหลงอยู่ข้างบนอีกเยอะเลย เก็บไม่ถึง
สวยไหมคะ ถ้าบานเต็มที่ก็สวยเนาะ แต่ความหอมน่ะ อยู่ที่กลีบน้อยนะคะ แต่อยู่ที่เกสรเขามากกว่า จำปีหอมๆค่ะ พี่อ้อยไม่ได้ดมนะ อยู่อย่างนี้ยังได้กลิ่นเลย เดี๋ยวจะไปถวายพระนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ฝากช่องหลานชาย ช่องน้องสีไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ